มันแหลกปะวะอันนี้คือเริ่มถ่ายแล้วใช่ไหมวะ ใช่ปะวะไอ้เชี่ยโอเค ใครพร้อมที่จะเข้ามาเล่นกับกูแล้วบ้าง มีคนเข้ามาแล้วเสื้อแหละโซลีสควอต893586เข้ามาเต็ม เข้ามาแล้วก็ตายโอ้เจ้าเข้า เชี่ยโอ้ อ้าวโอ้มันตัวอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยมังกรกระป๋อมทะเลโอเคหมาจอห์นวิกชิบหายแล้วใครจะเปิดมันก็เปิดนะกูไม่เอาแล้วกันอะภาพนี้ .png มากโอ้โห my god ตัดไม้เท่านี้เลยเราจะแคมป์ที่นี่แหละเพราะว่าการนอนแม่งน่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้วะสำหรับตอนเนี้ยโอ้โหคุยกันเต็มเลย เป็นภาพที่สวยงามเหลือเกินทำไมเกมนี้นอนบนพื้นไม่ได้เออจริงทำไมมันนอนบนพื้นไม่ได้สงสัยกลัวปลวกกัดแล้วมั้งโหกี่คนวะเนี่ย what เอ้า ใครมาตายเพราะไอ้เขียวน่ะเฮ้ยเชี่ยเป็ดชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดิเชี่ยเฮ้ยมันเอากูแล้วแม่งจะแดกกูแล้วชิบหายภารกิจคือไปนรกฮะไอ้ขอส่องไอ้คนที่อยู่ในนี้หน่อยดิเอาเหมืองเหรออ๋อเหมืองใต้น้ำสเต็ปด็อก what the fuck ทำไมตัวมันเตี้ยอย่างนี้วะเนี่ย อะไรวะเนี่ยไอคนที่อยู่ข้างล่างนี่มันไปไหนของมันวะเอาเป็นว่าอยากไปนรกกันใช่ไหมจัดให้ใครมันวางอะไรขนาดนี้วะเนี่ยอันเดียวไม่พอเหรอบ้านมากิเพื่อความสบายใจเดี๋ยวกูเสกอาหารให้ทุกคนแล้วกันนะอาหารเอาไปอะไรดีสเต็กไหมสเต็กเขียนยังว่าลืมเอาสเต็กเขียนไม่เป็นเอาแอปเปิลไปก่อนแล้วกันอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย roleplay เหรอ ฮะแลกของ what the fuck แลกของอะไรในกล่องอะโล่งอันนี้มันแลกของแล้วมันมีอะไรให้แลกเนี่ยเห็ดแลกกับไม้15อันเพื่อแลกกับเห็ด1อันเป็นการ live stream ครั้งแรกที่โคตรวุ่นวายและโคตรกระตุกเลยโอ้ รอแป๊บนึงนะ How the fuck กูติดไฟได้ไงโอ้ยกูติดไฟได้ไงวะ เฮ้ยโหมีแอนิเมชันด้วยสตรีมม่วง อ้าวฮะไหนดูเฮ้ย what the fuck ใครมันจุดไฟวะเนี่ยเชี่ยก่อการร้ายหรือไงเนี่ยชิบหายไม่หนุกนะเว้ยอันนี้ไม่ขำในสัตว์ไม่มีทางเลือกว่ะนอกจาก TP กันมาทีเดียวทั้งหมด @A ใช่ไหมแล้วก็ @P ปุ่งโอ้โอ้ กระตุกเลยหาเพชรให้ได้ก่อนโอ้ยหยุดก่อนไม่ต้องเอาเพชรก่อนแค่มึงอะทำประตูนรกให้ได้ก็พออะแบบเอาน้ำกับลาวามาจังซี่กันไหนเชี่ยแล้วก็ได้น้ำม่วงอะมีคนเผาบ้านฮะโอ้ยเชี่ยใครมันกลัวสตีนวะไอ้สันนี่เชี่ยไฟไหม้ไฟไหม้บ้านไฟไหม้บ้านชิบหายละพี่เคยตัดไม้ไม่ใช่เผา เฮ้ย และอีดอกแม่มดนี่มันมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยนกอ้วนโอ้ my god ทำไมมันเหนื่อยอย่างงี้วะแล้วใครมันจุดไฟกันวะใครมันจุดเนี่ยเฮ้ยบอกกูทีว่าใครจุดไฟเนี่ยมันมีคนฌาปนกิจบ้านอีกแล้วเนี่ยกูไม่ต้องทำอะไรแล้วกูเดินวนอยู่อย่างงี้เนี่ยแหละกูไม่ต้องทำเชี่ยอะไรแล้วกูพูดจนคอแห้งแล้วเนี่ยกูยังไม่มีอาหารอะไรเนี่ยก็นอกจาก เพิ่มของให้พวกมันเนี่ยแล้วใครมันอยู่ข้างหลังกูเนี่ยขอใจเกเรหน่อยใจเกเรเชี่ยอะไรๆเชี่ยดิโอ้ ถ้ำจะได้ไม่เบื่อสักทีถ้ำใหญ่มากใหญ่มากๆแล้วก็มืดมากๆตันด้วยเหล็กเต็มไปหมดเลย เฮ้ยเชี่ยกับดักโอ้โอ้โหสเต็ปหลบกูแม่งไหวพริบกูโคตรตึงนี่มาถ้ำใหญ่นี่หว่ามันคงไม่มี warden ใช่ไหมไม่มีแหละมั้ง ใช่แหละไอ้เชี่ยทำไมกูเห็นไอ้นี่มันเหมือนเพชรเลยวะเนี่ยมันไม่ใช่เพชรมันเป็นน้ำเรืองแสงเมื่อกี้กูเห็นไอ้เขียวไม่ใช่เหรอเขียวยืนนิ่งเลยเว้ยพี่เคยดูช่องคาร์ลอสพี่โป่งไหมครับกูนี่แหละ FC ตัวแท้เลยเว้ยรู้แล้วว่าใครเจอตัวประเด็นแล้วอย่างนั้นเหรอถ้าเจอตัวปัญหาเดี๋ยวกูจะเคลียร์มันเองอ้าวคนชื่อเลิฟจุดไฟคนที่ตามกูมาตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 4-5 คนดูจากสภาพน่าจะไม่รอดโอ้ โอ้ กลายเป็นปุ๋ยไปแล้วคนนึงกูว่าแล้วเชี่ยอันนี้เพื่อนผม แต่ผมไม่รู้นะว่าเขาจะจุดไฟหรือเปล่า เพื่อนเหรอ เพื่อนอย่างนั้นเหรอเพื่อนมึงแต่ไม่ใช่เพื่อนกูแล้วกันน่ะเตือนเพื่อนมึงซะก่อนที่เพื่อนมึงจะสลายไปต่อหน้าและถ้ามึงยังเตือนไม่สำเร็จมึงก็จะสลายตามเพื่อนไปด้วยเข้ามาเกียนแล้วก็ออกเลย อุบาทสิ้นดีอีกแค่นิดเดียว เอาละช่วยกันว้ายเสกก็เชี่ยแล้วไม่งั้นกูจะถ่ายทำไมล่ะ live stream อะลองหาเด็กแถวนี้กันก่อนแล้วกันนะใครมันขอโดจินไว้สัตว์มึงขออีกกูบอกกันนะไอ้เชี่ยนี่ไม่มีคอมใช่กูไม่มีคอมเออ ไม่กูจะเรียกอย่างก็คือกูเคยมีดีกว่าเราแค่สร้างประตูได้ก็พอและจะได้เลิกไลฟ์สักทีกูเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเอาถังให้กูดิเดี๋ยวกูทำเองดีกว่าแค่สร้างได้ทุกอย่างก็จะจบ อีกนิดนึงอีกอันเดียวใครมีวางเลย เนี่ยตรงเนี้ย เอา <laughs> เจ้ย yes sir ไอ้นิดเดียวนิดเดียวมาเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากเสร็จแล้วเอาเลยจุดแล้วทำภารกิจของไลฟ์สดในรอบนี้ให้สำเร็จเสร็จแล้วภารกิจเสร็จแล้วกูจะร้องไห้เฮียอ๋อ1 ชั่วโมงให้ตายเถอะแยกย้ายแยกย้ายเดี๋ยวกูจะ save ตัวเองไว้ตรงนี้แล้วกันนะเรียบร้อยในสุดภารกิจก็เสร็จจบไลฟ์เท่านี้เลยแล้วกันโอเคแยกย้ายไปทุกคนแยกย้ายเดี๋ยวสิมปิดไลฟ์แล้วกูลืม